ข้าพเจ้า นางสาวแววตาเอี่ยมบุญ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไตรมิตรวราราม ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา Performance Agreement นางสาวสิรินทิพย์ทองนุช ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไตรมิตรวราราม นายสงกรานต์เนมทอง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดใหญ่ และนางปทุมพรสินสุข ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดแค ผู้รับการประเมิน นางสาวแววตาเอี่ยมบุญ เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 ปัจจุบันอายุ 43 ปี จบการระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกสุขศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา รับราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2556 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสตรีนนทบุรี และในปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไตรมิตรวราราม อายุราชการจนถึงปัจจุบันรวมทั้งสิ้น 11 ปี 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 ผู้บริหารและคณะครูร่วมประชุมวางแผน เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ให้ถูกต้องตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ตามความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และครูนำไปดำเนินการตามแผน 1.2 พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีความทันสมัย ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบถูกต้อง นำไปใช้จริง และสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตามเป้าหมาย 1.3 พัฒนาคณะครูให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ถูกต้องตรงตามกระบวนการ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผล ประเมินผล จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลนำผลไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนได้ และปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำวิชาจำนวน 10 ชั่วโมง 1.4 ผู้บริหารมีการใช้นวัตกรรม และส่งเสริมสนับสนุนครู ให้นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด และสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตามเป้าหมาย 1.5 ผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 ผู้บริหารและคณะครู มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา เช่น การทำวิจัยในชั้นเรียน การรายงานกรณีศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้ปฏิบัติไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการประชุมชี้แจง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และหาแนวทางการทำงานที่มีประสิทธิภาพ 2.2 พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำสู่การลงมือปฏิบัติ การมีส่วนร่วมของกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน เช่น การสนับสนุนของขวัญจากศิษย์เก่าในวาระต่างๆของสถานศึกษา 2.3 พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยนวัตกรรม TMOK Model ในการเพิ่มโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้วยการดูแลช่วยเหลือในเชิงรุก เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองนักเรียน การแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจด้วยกิจกรรมทักษะอาชีพ การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวัน การส่งต่อนักเรียนเพื่อแก้ไขปัญหา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 โรงเรียนวัดไตรมิตรวราราม มีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ไตรมิตรโมเดล ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย 3.2 พัฒนาสถานศึกษา พัฒนาครู ในการสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน และพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เช่น สื่อประเภทดิจิทัล คอมพิวเตอร์ การเข้าใช้โปรแกรม PISA Style ในระบบข้อสอบพิซซ่าออนไลน์ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและท้องถิ่น เช่น วิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ เทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแหลมฟ้าผ่า เป็นต้น 4.2 พัฒนาและประสานความร่วมมือกับชุมชน เครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน เช่น การได้รับการสนับสนุนหนังสืออ่านนอกเวลาจากบริษัทเอเชียนมารีน เพื่อพัฒนาทักษะด้านวิชาการ การทำงานจิตอาสา เช่น การทำความสะอาดบริเวณวัดไตรมิตรวรารามและชุมชนใกล้เคียง เพื่อส่งเสริมคุณธรรม และการเป็นพลเมืองที่ดีในสังคม 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยการนำความรู้ทักษะจากการเข้ารับการอบรม มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนร่วมกับคณะครู ทั้งการสอนเสริมข้อสอบพิซซ่า การรายงานกรณีศึกษาการใช้จิตวิทยาเชิงบวก บนฐานนวัตกรรม TMOK Model ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเชิงรุก การเข้าร่วมพิธีสวนสนามเพื่อเป็นแบบอย่าง ปลูกฝังระเบียบวินัยให้กับผู้เรียน 5.2 นำความรู้ทักษะจากการอบรมนักจิตวิทยาในโรงเรียนมาใช้ควบคู่กับนวัตกรรม TMOK Model ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาปฏิบัติจริงในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเชิงรุก มีการติดตามประเมินผล มีการรายงานกรณีศึกษาและนำผลไปปรับปรุงพัฒนา